ค่ะ
เรามาติดตามข่าวที่ตามกันมา2 วันแล้วนะครับนั่นคือเหตุการณ์สะเทือนขวัญในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเหตุใหญ่นะครับนะ
อืม
แต่ว่านี่ก็ถือว่าบานปลายนะครับเพราะเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นรายที่6แล้วนะครับในขณะที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1รายเมื่อไรแต่ว่าครับเริ่มกันเลยแต่ว่านี่เราเล่าไปเลยว่าเจอศพที่5ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้แต่ว่าช่วงสายเนี่ยเจอศพที่6นะครับก็เป็นภรรยาของดาบตำรวจโดยเมื่อเวลา 9:10 น.ก็แรแต่ว่านะครับศูนย์วิทยุสภ.เกียรตินิคมรับแจ้งพบผู้เสียชีวิตในห้องพักนะครับนะแห่งหนึ่งที่ตำบลตาคานอนเกียรตินิคมก็ไปที่เกิดเหตุกันเบื้องต้นเป็นผู้หญิงทราบชื่อคือนางสาวพนิดาหรือตักนินนิยมอายุ 34 ปีเป็นภรรยาของดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรคนร้ายนะครับและก็เป็นบุตรสาวของนายธรรมรงค์นินนิยมหรือผู้ใหญ่รงค์ผู้เสียชีวิต1 ใน 4 ศพที่ถูกดาบตำรวจอรรถพรและพวกเนี่ยยิงถล่มก็แกถูกยิงนะครับคุณตั๊กเนี่ยถูกยิงนะครับด้วยอาวุธปืนขนาด9 มม.นะครับเสียชีวิตตำรวจกาบุคคลภายนอกเข้าพร้อมด้วยประสานพิสูจน์หลักฐาน8แพทย์เวรโรงพยาบาลคีรีรัตน์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยส่วนในส่วนของดาบตำรวจอรรถพรนี่ยังหาตัวไม่พบแต่ว่านะครับ
ค่ะจากการตรวจสอบค่ะก็พบว่าดาบตำรวจอรรถพรนี่แหละค่ะเป็นคนมาเปิดห้องตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเย็นของวันที่ 7 เมษายนแล้วก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรค่ะจนกระทั่งเที่ยงวันที่ 8 เมษายนค่ะนายธรรมรัตน์พี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยก็มาเปิดอีกห้องหนึ่งก่อนที่จะพากันออกไปค่ะโดยชายรถที่นายธรรมรัตน์ขับออกมานี่แหละค่ะหายไปจากห้องพักแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยจนกระทั่งที่พักนี่เขาก็มีความเอะใจแล้วนะเนื่องจากว่าครบกำหนดที่ต้องคืนห้องแต่ยังไม่คืนนะพอไปแลกก็พบศพของคุณตั๊กนี่แหละค่ะโดยเบื้องต้นค่ะเชื่อว่านางสาวพนิดานี่แหละค่ะถูกนายอรรถพรใช้อาวุธปืน9
อืม อืม
มม.ยิงโดยชายม่อนปิดเสี่ยงตั้งแต่แรกวันที่7 เมษายนหลังจากก่อเหตุแล้วก็ได้ตามให้นายธรรมรัตน์พี่ชายมาที่เกิดเหตุจากนั้นก็พากันออกไปที่บ้านของผู้ใหญ่ธรรมรงค์นะคะแล้วก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
นะครับก็นี่แหละใจเย็นหมากันยอมถ้าเราเลยตามข้าวนะครับคือวันที่7เนี่ยพาเมียเข้ามาก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ยิงแล้วก็อยู่กับเมียใน1 คืนนะกับคนใต้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยตามพี่ชายเลยไปบ้านพอต้านั่นเองนะครับ
หนึ่งคืน อืม ค่ะ
โอ้นี่ก็เมื่อไรแต่ว่านะครับ